ดงหลงบีได้แต้ม ดงหลงเอได้แต้ม
สวัสดีครับ นี่คือรอบ
ดงหลงเอได้แต้ม
8 ทีมคู่ที่ 2 นะครับ พบกันระหว่างดงหลง A และดงหลง B นะครับเจ้าภาพนะครับ เจอกันเองนะครับ ไม่ยอมกันนะครับ เล่น
0-1
มาแล้วต้องเล่นเพื่อฝีมือนะครับ ใครชนะก็เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ
ดงหลงเอได้แต้ม2-0ดงหลงบีได้แต้ม1-2ดงหลงบีได้แต้ม2 เท่า ดงหลงบีได้แต้ม3-2ดงหลงบีได้แต้ม2-4ดงหลงเอได้แต้ม4-3ดงหลงบีได้แต้ม3-5ดงหลงบีได้แต้ม 6-3 ดงหลงเอได้แต้ม4-6 ออกดงหลงบีได้แต้ม7-4 ดงหลงบีได้แต้ม4-8 ดงหลงบีได้แต้ม หยุดครับ ดงหลงเอขอเวลานอก หมดเวลานอกครับ ดงหลงบีส่ง9-4 ดงหลงเอได้แต้ม5-9 ดี ดงหลงบีได้แต้ม15 ดงหลงบีได้แต้ม 5-11 ดงหลงบีได้แต้ม 12-5 ดงหลงเอได้แต้ม 6-12 นี่ ดงหลงเอได้แต้ม 12-7 ดงหลงบีได้แต้ม ยินสนามครับเปลี่ยนแดน พัก1 นาทีครับ พร้อม 7-13 ดงหลงเอได้แต้ม 13-8 ดงหลงบีได้แต้ม 8-14 ดงหลงเอได้แต้ม 14-9 ดงหลงบีได้แต้ม9-15 ดงหลงเอได้แต้ม15-10ดงหลงเอได้แต้ม11-15ดงหลงเอได้แต้ม15-12ดงหลงบีได้แต้ม
ทำงานหน่อยสมเกียรติทำงานหน่อย สมเกียรติทำงานหน่อย
ดงหลงเอ12-16ดงหลงบีได้แต้ม17-12ดงหลงเอได้แต้ม13-17 ดงหลงเอได้แต้ม17-14ดงหลงบีได้แต้ม14-18ดงหลงเอได้แต้ม18-15ดงหลงเอได้แต้ม16-18ดี ดงหลงบีได้แต้ม19-16ดงหลงบีได้แต้ม16-20ดงหลงบีได้แต้ม